ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ผมก็เอา ID น้องนะครับมาเล่น ในตอนที่ฮอกำลังจะขึ้นนะครับตอนนี้เหลือเวลาประมาณ20นาทีก็คือ ตอนนี้ผมพอรู้แหละว่ามีพวก Yolo กับ แคนแลนนะครับพวกนั้นเองนะครับก็ <laughs> จะมาดักคอพวกผมก็เลยเอาตัวน้องมาเล่นหน่อยเพราะว่าเขาเหลือชุบ1ชุบครับก็ตัวผมชุบหมดไปแล้ว คืออันนี้ก็เตรียมพร้อมครับก็คือ ผมเห็นแล้วแหละว่าผมก็ไล่ล้างเซิร์ฟแล้วแหละแต่คือเขาน่าจะ craft ติดตัวกันไปบ้างผมก็เลยแบบ ต้องมาเตรียมตัวกันนะฮะก็คือตอนนี้ผมก็จะให้เพื่อนถือเหรียญกัน เข้าตอนนาทีท้ายๆก็ตอนนี้รายงานไล่รายงานอยู่ครับว่ามีคนไหม นี่แอร์ไอ้ฮอนี่ขึ้นที่ไบโอนะครับ คือบอสเอจีผมก็ ไม่ได้ <laughs> ฆ่าด้วยอันนี้ก็หาคนนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มมาคือเขา ซ่อนของกันโอเคเลยนะผมชอบนะคือผมหายากอะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาซ่อนไว้ตรงไหนกันนะคือ ถ้าเกิด ตัวที่นอนอยู่ในแมปนี้ผมน่าจะหาเกือบหมดแล้วนะแต่ ไม่รู้เลยผมว่าผมเคลียร์ไปเยอะแล้วแต่คือเขาก็มีของมาเล่นกันนะพวกปืน แต่อาจจะไม่ได้มีพวกบ้องอะไรมาเล่นอะไรขนาดนั้นเพราะว่าพวกแม่บ้องผมยึดมาเกือบหมดแล้ว นี่ก็ รอดูครับเขาบอกเขาจะมา <laughs> ดักเหรียญเนอะ มีชื่อขึ้น2ตัวผมก็ไล่ดูเรื่อยๆครับ มันเป็นแคมป์ที่ทำไว้ เก็บของก่อนเดี๋ยว RPG ผมตกเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน เพราะเทอมนี้ล้างมากไม่มีใครเล่นด้วย โอ<laughs> เคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน หาเขาก่อนครับเมื่อกี้ชื่อขึ้น2ตัวนะครับ คือเล่นเนี่ยก็ เฮฮาครับตามภาษาเกม ผมก็ตามเพื่อนในเกมครับ <laughs> ผมไม่รู้เลยเขาบอกให้มายิงผมก็มาเฉยๆไม่ได้มากวนอะไรนะครับแค่เดี๋ยวหาคนไอ้นั่นผมเจอคนหนึ่งละ ล่วงหนึ่งครับนี่น่าจะมาปวดฮอผม เขาน่าจะมีที่นอนนะเขาเพิ่งตายเมื่อกี้ เดี๋ยวผมต้องหาปืนดีๆก่อน ดูของ นี่ก็ ผมก็กลับมาเล่นกับ PK ตอนนี้ภูมิมันว่างช่วงนี้เลยแบบพามาลงฮออะไรอย่างเงี้ยผมก็ หามาเล่นด้วยกันนะอ้าวชื่อนั้นนี่ขึ้นครับเดี๋ยวนะ เราต้องหาขับฮอหาเดี๋ยวผมไปหาของเตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปกับภูมินะ เดี๋ยวต้องให้เพื่อนเคลียร์ต้นไม้อยู่ครับค่อยๆเคลียร์ต้นไม้ คือถ้าไบโอนี่คือเขาจะดักเนี่ยผมว่าน่าจะดักบนข้างบนสูงๆเลยไอ้ตรงแท่นสูงตรงนั้นนะ นี่เดี๋ยวเราดูอันนี้กำลังให้50ขนของจากบ้านอยู่ บ้านผมตั้งตรงนิวเคลียร์ไงโอเคเราไปดูกัน เคลียร์ต้นไม้อยู่ช่วยเคลียร์ต้นไม้อยู่ตอนนี้ โอเคนะครับ นี่ครับ ตัดมาที่นี้ นี่ครับ ผมก็มาเตรียมลูกบ้องแล้ว น่าจะใกล้เวลาได้ใช้แล้ว อีก10นาที เดี๋ยวผมก็จะให้เพื่อน แผนของผมก็คือผมจะให้เพื่อนๆผมเนี่ยไปนั่งในรถนะครับ แล้วพวกผมก็จะไม่ขึ้นฮอ คือจะโคบให้เพื่อนขึ้นหมดเลย เดี๋ยวผมจะไปตามหาคนกับ PK ครับตอนนี้ โอเค หอกำลังไหม้เลย ไปกับ PK 2คน เราจะใส่ไปด้วย โอเค เอ้า 50เก็บนาเนไปครับ เอ้านาเนชุบ เอ้า 50ล้ม แตกครับ 50 เดี๋ยวเราไปช่วยกันครับ เห็นว่า 50บอกเยอะมาก โยโรขึ้นเต็มเลยเหรอ โอเค อันนี้ผมเห็นแล้วข้างล่าง หลายตัวเลย 2ตัว 3ตัว โอเค ผมลงก่อน นะครับ หลังหินตรงนั้น ปั๊มยาอยู่น่าจะนั้นเองครับ เขาเพิ่งชุบไป นะ เอา ไอ้ภูมิ เอานั่นเองแตก สวย โอเค เดี๋ยวช่วยภูมิก่อน โอ้ เพื่อนเอ้ย เดี๋ยวครับ ชุบก่อน อุ้ย ของ เอา อุ้ย ไม่แตกเลย ไม่ได้ดู แตกครับ ชุบ เอ้า เฮ้ย ทำไมไม่แตกวะ อ่านต้นไม้ เรียบร้อย โอเค แตก แตก แตกทั้งหมด เสียชุบฟรีเลย โอเคครับ เราก็ตัดของเขาไปได้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาไม่น่ามีหลายเซตขนาดที่จะมาตบผมอีกรอบนะครับ ก็น่าจะแบ่งๆกันเล่นแล้วคราวนี้ อันนี้ผมก็ ดึงยาไว้ก่อน น่าจะมาเยอะกันครับ เห็นโยโร เพื่อนผมบอกว่าโยโรลงกันเกือบหมดเลยนะ ก็น่าจะหลายตัวอยู่ อันนี้ผมก็ตัดปืนเขาไปก่อน เขามีชุดเต็มนะครับ ผมว่าเขาก็ซ่อน น่าจะเป็นสถานที่ซ่อนกัน น่าจะหาที่ซ่อนกันดีอ่ะ เดี๋ยวผม น่าจะในทะเลไหมวะ น่าจะเอารถแอบนะ ถ้าผมเดาไม่ผิด ก็เดี๋ยวรอดูกัน ไม่เป็นไร เราก็ เขาจะดักเราก็ต้อง <laughs> เอาให้สุดกว่าเขาครับ โอเค นี่เดี๋ยวเรากลับไปที่ airport กัน เอ้ย ไบโอกัน นี่เดี๋ยวผมจะเอาฮอดำ เอ๊ะ อะ อันแน่ ใคร นี่ ทำอะไร เนียน เนียน เดี๋ยวเราขับฮอ ขึ้นไปก่อน พาน้องนายครับ น้องนาย ไปแล้ว น้องนายอยู่ข้างบนครับ น้องเขาไม่มีปีกครับ เดี๋ยวให้น้อง เอ้ย นั่นมีคนบิน นั่น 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 ผมว่าแล้วเขาต้องบินมาขึ้นทางนี้ เอาไม่เป็นไร ก็ได้ เรียบร้อยครับ อ้าว พ่วงนะครับ แตกไปเลย ไม่บอกไม่กล่าว เดี๋ยวเราก็จะพาน้องมาไว้ตรงนี้ พยายาม ขับฮอขึ้นข้างบนได้ป่าวะ น่าจะความสูงนะ ตั้งความสูงฮอขึ้นบนเกาะ ภูเขา เฮ้ยนั่นไงผมเห็นแล้ว เข้ามาบ้านเลย เดี๋ยวจอดก่อน มาแตกครับโมดยิงไม่ได้ ครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับมีรถด้วยฮัลโหล ครับแตกไปหนึ่งเรียบร้อย มีรถครับมีรถไม่รู้น่าจะเอามาป่วนนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมว่าน่าจะเอามาแบบ ตัดเหลือผมแน่เลยเอามาป่วน นะครับของเยอะ โมดให้โมดคุมข้างหลังไว้ นี่ผมคุมข้างบนไว้ก่อน ต้องมีคนดึงน้ำมันนะเดี๋ยว ผมไปดึงน้ำมันเดี๋ยว ไปหามุม จะเข้าอีกรอบอ้าวมีคนขับบินเข้ามาอ้าวเพื่อนอีกจบ น่าจะมาปวดนะครับเนี่ยรถคันนี้ เดี๋ยวผมรอดึงน้ำมัน นี่ผมก็ลองใช้กระสุนเจาะใหม่คือแบบโคตรแรงนะทุกคนถ้าคือแบบถ้าไม่ใส่ชุดเกราะพลาชนหรือเกราะฟ้าจริงๆนี่คือแตกนะ2 นัดเกราะเหล็กนี่กระจุยเลยครับ นะครับผมว่าจะให้550ไปเปิดรถค้างเลยตอนนี้ แล้วให้ทุกคนเนี่ยโคไว้ว่าผมคุมข้างบนดีกว่าเดี๋ยวทุกคน ปวดนักปวดนัก เอ้ยดึงไม่ทันรถแม่งซิ่งว่ะ ปล่อยแล้วกันน่าจะไม่มีอะไร โมดเก็บไปอีกหนึ่งนะครับโยโลการ ไปครับ เรื่อยครับเรื่อยๆเรื่อยๆน่าจะให้โมดคุมข้างหลังน่าจะได้อยู่ แล้วตอนนั้นไม่คน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเอ้าชุบชุบ ชุบชุบ นะครับ6บ้องเราเยอะ น่าจะ2ชุบ น่าจะได้อยู่ครับ แล้วเราก็ <coughs> รอเวลาอีก4 นาที น่าจะได้ขึ้นฮอกันอย่างเมามันนะเป็นการโดนหนักฮอที่สนุกดีครับ <coughs> คนเยอะดีผมชอบ เนี่ยน้องตาม น้องกับเพื่อนตามมาช่วยก็มาช่วยหน่อย เคลียร์ต้นไม้ครับพยายามเคลียร์ต้นไม้ เห็นเพื่อนผมบอกว่าอยู่หลังแคมป์ผมนะ นั่นไง ได้ นะคุณเก็บไปแล้วคุณเก็บไป ล้มไปอีกหนึ่ง อุ้ย ชุบนะครับมันชุบกัน แต่ครับ อันนี้มีหนึ่งตัวเรียบร้อยลงไป เบบี้ยังไงยังไงของผมเยอะไม่ยิงหรอกไม่เอาปืนบ้องนี่แหละเหลือ ทำไมค้างวะน่ะเอาผมหลุดเหรอเรียบร้อยครับ เอ้ยมีชุดนึง เรียบร้อยแตกครับแตก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีของอะไรมาขนาดไหน เรียบร้อยครับ โอเคครับ ของน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับ เหลืออีกประมาณ3 นาที โอเคครับรอขึ้นหอเฮ้ยรถยังอยู่ครับ โอ้โหนั้นบล็อกบ้านเลยเผลอเลย เฮ้ย เฮ้ย อุ๊บ นี่ครับ เอาแตกนี่ไงหลังนั้น เรียบร้อย เดี๋ยวเก็บของก่อนเอ้ากุชชี่หลุด เดี๋ยวนะครับ เก็บของก่อน ลูกบ้องผมหมดละ นี่มีอยู่ยังมีอยู่ โอเค เดี๋ยวนะครับ ดึง RPG ก่อน แสดงว่าเขาก็มีของของเขาเยอะพอสมควรนะเขาแอบมา นี่เหลืออีก2 นาทีที่ผม ดักอยู่ตรงบ้านดีกว่า รอช่วยเพื่อน เฮ้ย เอ้ย มีก่อนครับเหลือ ผมว่าจะอยู่ตรงหน้าประตูครับเพราะว่าไกลๆมันจะไม่เห็น ว่าเปิดหรือปิด โอเคครับ เฮ้ย เฮ้ยตรงประตูนะครับเกียน เฮ้ย ใครยิงตรงนั้นไหมมีใครยิงไหมกับผมไหมโอเค ไอ้ภูมิได้อยู่ ชุบ ชุบทำไมชุบทำไมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครเข้าข้าง โอ้ยโอ้ยเกือบแตกเกือบแตก เดี๋ยวจัดก่อนเอาบ้องก่อนบ้องอย่างเดียวสามแม่เลย ไฟเดย์แตกไฟเดย์โดน ปืนแรงขนาดไหนก็สู้บ้องไม่ได้หรอกจ้า มาเยอะเลย ชอบเลยครับชอบเลยอีก50 วินะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะดักคนไปเรื่อยๆ เราก็พยายามที่จะเข้าไปข้างในนะครับจากดูก็คือเขาก็แต่ง เต็มเกือบทุกคนเลยนะเขาน่าจะมีรถแหละรถวางไกลๆแล้วแบบ คอยเอาของเข้าไปให้เพื่อนนะแต่คิวแตก อ้าวอ้าวอ้าวงงงงงงงมาทำไมมาทำไมมาทำไม เฮ้ยมาทำไมกันมาทำไมกัน ตัวหนึ่งเรียบร้อย ลงไปครับลงไปไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง นะครับก็น่าจะขึ้นเหรียญกันได้หมดไม่มีใครแตะ4 วิครับ นั่นน่ะ มันจะวิ่งเข้าไปอีกวิ่งเข้าไปอีกวิ่งทำไมวิ่งทำไม วิ่งทำไม4 3 2 1ร่วงไปดิครับร่วงไปดิครับ เอ้า หมดนะครับเวลาคุณก็ น่าจะขึ้นฮออย่างปลอดภัยนะครับเอ้าเดี๋ยวคุณไมคุชชี่อยู่ข้างล่าง อย่าบอกนะว่า <coughs> ทุกคนครับก็จบไปแล้วนะครับก็ <laughs> กุชชี่หลุดนะครับก็อดได้เหรียญไปก็คือสนุกครับเป็นการดักฮอที่แบบ เยอะดีผมชอบก็เติมหน้าถ้าเจอไหนก็ มายิงกันได้ครับว่าคลิปนี้ผมก็เอาตัวน้องมาเล่นนะก็คือจบกันไปแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าครับฝากติดตามไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จบเลยสนุกเลยโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ